คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกมตำนานแห่งเพอร์ซีอุสนะครับ มาต่อเป็นเกมที่สี่แล้วกันนะครับ มา รอบนี้มีเข้ามาที่ สองพัน นะครับ bet แรกนี้ผมขอเปิด bet ห้าสิบก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ารอบนี้มันแตกสักเท่าสองเท่านี้ผมว่าจะพอแล้วกัน มาลองดูซิว่า จะรอดหรือเปล่านะครับ อีกอย่างก็คือเป็นเกมที่เข้าฟรียากมากนะครับ scatter ลงตั้งสี่ตัวเนี่ยท่านผู้ชม แต่พูดถึงตัวคูณก็ไหลโหดเหมือนกันนะครับ เกมนี้ผมเคยเล่นแตกนอกมาแล้วนะครับ วันนี้ขอลองแตกในบ้างแล้วกัน มาดูว่าจะมีโอกาสได้เข้าฟรีสักรอบหรือเปล่านะครับ แต่เปิดตัวมานี่สวยอยู่นะท่านผู้ชม มา เดี๋ยวขอเพิ่มเป็น bet หนึ่งร้อยเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบไล่ bet ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคสวย แม่ อือหือเดี๋ยวมาที่สามร้อยเจ็ดสิบนะครับ โอ้โห เข้าลายเอโคตรสวยครับท่านผู้ชม ไหลต่อเลยเพื่อน อือหือ เข้าลายคิวนะครับ มีลายต่อหรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยวมาที่สามร้อยยี่สิบนะครับ โอ้โห ดอกนี้แม่งมาว่ะท่านผู้ชม มา ได้มาที่แปดร้อยยี่สิบห้าเลยครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา สามพันเก้าร้อย แล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมลองใส่ออโต้ไปสักสิบรอบก่อนแล้วกันนะครับ มาดูว่าเกมนี้จะแจ้งเกิดหรือเปล่านะท่านผู้ชม เดี๋ยวจบเกมนี้ก็ไม่แน่อาจจะไม่ไปต่อแล้วนะครับ ช่วงนี้มีเกมไหนอยากให้ผมเล่นก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ อื้อหือ ดอกนี้เข้าลายโคตรสวยนะครับท่านผู้ชม มา ได้มาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เข้าฟรีสักรอบก็ยังดีนะ <laughs> จะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ยังไม่มีวี่แววของ scatter เลยนะท่านผู้ชม อื้อหือ คือแบบลงสามตัวท่านผู้ชม เจอแบบนี้จะมาให้หรือเปล่านะครับ ไป ไปต่อเลยครับ เอ้ย โอ้ย แม่งมาว่ะ เรียบร้อยครับผม หมุนฟรีสิบสองรอบนะครับ ลงทีเดียวห้าตัวไปเลยครับผม มาดูว่าจะเกลือหรือเปล่านะฮะ แม่เก็บตัวคูณไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม มาคูณแปดครับไหลต่อเพื่อน อือหือคูณสิบสามจัดไปครับท่านผู้ชมสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ อือหือดอกนี้แตกหมื่นเรียบร้อย โอ้โหโคตรลั่นเลยท่านผู้ชม มา รอบนี้ได้มาที่หมื่นหกนะครับไปต่อเลยครับยังเหลือหมุนฟรีตั้งเจ็ดรอบนะครับ ดูดิว่าจะบวกเพิ่มเท่าไหร่นะท่านผู้ชมบอกเลยว่าจบฟรีเกมนี้เลิกแน่นอนนะครับ โอ้โหตอนนี้เพิ่มคูณเป็นสี่สิบแล้วนะครับ แม่ โอเคครับผมรอบนี้ได้มาที่สองหมื่นนะครับท่านผู้ชม ผมว่าไม่ไปต่อแล้วกันนะก็ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ